อริยวิหาร พรหมวิหาร ตถาคตวิหาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหมบ้าง ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของตถาคตบ้าง ผู้นั้นเมื่อกล่าวอานาปานสติสมาธิโดยชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดยังเป็นเสกขะ คือผู้ยังต้องศึกษา ยังมิได้บรรลุอรหันตผล เมื่อปรารถนาธรรมอันยอดเยี่ยม อันปลอดโปร่งจากโยคะ คือเครื่องร้อยรัด เครื่องผูกมัดอยู่ สมาธิที่มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ อันภิกษุเหล่านั้นเจริญให้มากแล้ว ย่อมเป็นเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ คือกิเลสที่ดองสันดาน พระอรหันต์เจริญอานาปานสติทำไม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว สิ่งควรทำอันได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระอันวางแล้ว มีประโยชน์ส่วนตนอันได้บรรลุแล้ว สิ้นกิเลสเป็นเหตุมัดไว้ในภพแล้ว พ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ อานาปานสติสมาธิ อันภิกษุเหล่านั้นเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะ สังยุตตนิกาย มหาวรวรรค เล่ม 19 หน้า 413 เจริญธรรมอย่างหนึ่ง ชื่อว่าเจริญธรรมอย่างอื่นอีกมากมาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งคือ อานาปานสติสมาธิ สมาธิซึ่งมีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐาน คือการตั้งสติสี่อย่าง ในกายเวทนาจิตธรรมให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์คือองค์ประกอบแห่งปัญญา เครื่องตรัสรู้เจ็ดอย่างให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาคือความรู้ วิมุตติคือความหลุดพ้นให้บริบูรณ์ สังยุตตนิกาย มหาวรวรรค เล่มที่ 19 หน้า 417